พันหนึ่งได้เล่น ไอ้เมืองคุณเสมอด้วย ได้เล่นอาชีพหายมันแล้วเว้ย โอ้ แต้มไอ้เหี้ย เอาละครับแล้วไปขันในครึ่งเวลาแรกคู่ชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งบาทาไร้เงาประจำศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ไอ้มกราคม ระหว่างแมวเหมียวแก๊งแมวเหมียวชุดเสื้อสีน้ำเงินครับเจอกับ ฟานเกา ชุดเสื้อสีเขียว ฝาพักแรกครับเป็นบอลของแก๊งแมวเหมียวบอลอยู่ที่มุดฟากาดาฟี่ให้มาธนกทันนี่ นี่ทีมชาติชุดU18 ปีนะ อยู่ตลิ่งชันมาก่อนสายหนึ่งวัดที่มีเจ้าแม่ตะเคียนล่าสุดเพิ่งผุดขึ้นมาได้ เอาแล้วก็ต่อวิทยามดครับผู้สอนลีกจากนนทบุรีหายไปที่รถฟันเก้าเฉพาะลูกนิ่งฟรีคิก บิดมาลูกนี้ครับตอกส้นมาที่การท่าเรือครับเจ้าตี้ มองไม่เห็นนะ เอาละ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้ตัดสินจากสมาคมกีฬาเรือพายประเทศไทยเอาในวันนี้พันธกทันนี่หมุนมาวิทยาซ้าย ชิบหายซ้ายสะดุดยากได้บอลมาลูกนี้พอชลอนี่ผู้ซอดิวิชั่นหนึ่งจากราชบุรีมิตรผล เมืองที่มีโอมากสุดในประเทศไทยครับหมายเลข10ของแก๊งแมวเหมียว เอาลูกนี้ครับบอลอยู่ที่เจ้าตี้ ชาคริสยิงไปทัชบอลครับ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้โอเคหนึ่ง
ได้บอลมาที่เจ้าดุยนนทวัฒน์รับพิทักษ์วงศ์ครับผู้ซอลีจากมอภาคขอนแก่น เจ้าตี้โดนเพชรมาแล้วผู้สาประตูเปิดซ้ายโค้งมาไม่มีปัญหาครับนี่นะช่างภาพของเรานี่เป็นถ่ายจากมุมสูงต้องใช้โดรนนะนี่อุ๋ยฟิชแมนเฟรนล่าสุดเป็นนักตกปลามืออาชีพได้บอลมาที่กันดาฟี่ชิปขึ้นมาลูกนี้ซ้ายเฮียอะไรไงจ่ายบอลมาลูกนี้สลับแพทโอ้โห เรียบร้อยไอ้สัส กูไม่น่ารอดแล้วสงสัย 1-0ครับนำไปก่อนครับดุยดุยนนทวัฒน์รับพิทักษ์วงศ์ครับฟุตซอลลีกจากมภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น ว่าเราแกงแมวเหมียวนี่ก่อนเตะนี่ต่อไปครึ่งลูกตอนนี้โดนไปแล้วแมวเหมียว 1-0 พอชอรอว่ายังไงครับคู่นี้บาทาไร้เงาคู่ชิงชนะเลิศ ฟานเกาครับนำไปก่อน 1-0 ฟานเกานี่เป็นชื่อของ กัปตันทีมครับหมายเลข3ลบเจ้าฟานเกา ได้มาจากวันนี้อาร์ตี้ฟานเกาถึงจังหวะลูกนี้ หลายคนถามว่าฟานเกานี่เป็นใคร ไอ้ฟานเกาตัวนี้แหละผมบอกเลยตัวนี้ร้าย เป็นตัว ที่อยู่ในคลิปที่กำลังดังที่สุดในประเทศไทยขณะนี้ครับคลิปอะไรพี่ไอ้คลิปเด็กป .6 ที่อะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละเป็นคนเอาอีเด็กป .6 คนนี้แหละไอ้ฟานเกานี่แหละ จริงๆไอ้ฟานเกาเนี่ยเล่นเด็กป .6 ไปแล้วล่าสุดตำรวจตามตัวอยู่ข้อหากระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า18 ปี โอ้ยงามไส้มึงเล่นเด็กป .6 กูว่างงป .6 ที่อะไรวะป .6 เข้าไป search หาดูโอ้โหเจอจนได้ แม่งของจริงเว้ยป .6 ของจริงเว้ย นมแม่งอย่างกับปูดเด็กโอ้โห เดี๋ยว ปรึกษาก่อนไม่ให้เป็นคนทำผู้สินมาผู้สินมือใหม่เว้ยเอามาใหม่ทันเลยทันที่บิดมาลูกนี้ครับยังอยู่ครับทันนี่สิงห์ได้บางเขนให้มาพชลให้มาทันทันนี่ดึงจังหวะช้าบอลสั้นมาที่ลูกแช็ควิกถ่ายออกซ้ายครับชาคริสมาที่ฟานเกาแทงมาลูกนี้ซ้ายปั๊บ แม่เกือบไปลูกนี้ ได้เป็นทัชบอลคอนเนอร์มึงเอาไปไหนนะเฮ้ย เสียงของมันดีๆมึงล่าไปนู่นไม่ได้ยิน
ตีชวนหน่อยตีหลุดมาไม่ไหวเว้ย
เอาไปซ้ายขึ้นมาไปมาเข้าเฉยเรียบร้อย ยังอีกยังได้ความดัง ที่ของศูนย์โอ้ยงามได้ต่อได้ครึ่งลูกโอ้ เหลือเชื่อ กูราคาเสมอแต่ยังไม่รอดเลยครึ่งลูกนี่เลยไม่ต้องรีบไม่ต้องพูดถึง กินลูกนี้เริ่มเป็นประมาณครับเขี่ยบอลมาแก๊งแมวเหนียวทันนี้กันหนึ่งพันให้มาที่เตฟาน มาที่ทัชบอลครับตรงนี้ได้คิกอิน น่าจะโดนทั้งวันหรือเปล่าเลย เอามาทันนี่ ตอนนี้พอชล กระชากมาลูกนี้ครับมาพอชลจริงแล้วเป็นลูกรักของปานเกาแต่วันนี้ไม่ได้ฝั่งตรงข้ามเอาลูกนี้ได้เป็นคอร์เนอร์ เตะจากจุดเตะมุมและขวามามีรุนครับดีฮะ ได้ทัชบอลอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้ชิงชนะเลิศระดับหนึ่งบาทาไร้เงาสุกนี้ฟานเกาเจอกับแมวเหมียวฟานเกานำอยู่สอง บริษัทนวัฒน์กระชากออกมาสามพอทลอหมุน ไม่ผ่านครับลูกนี้ทันกับทันนี่ทันแล้วก็ทันนี่ เลซ้ายกราฟี่ ได้เป็นลูกที่เข้ามาลูกนี้ครับมันอยู่ที่ชาคริสปาดมาเป็นทัชบอล ถึงเวลา15 นาทีแล้วนะไม่มีครึ่งหลังครึ่งแรกครึ่งเดียวจบเลยคู่นี้คู่ชิงชนะรับไป 2,000 บาทพร้อมถ้วยรอดดักมาลูกนี้ตะวันมานักเตะที่มีสายตาเซ็กซี่สุดในสนามในวันนี้ตะวันรับที่นักบอลไฟมาด้วยฟานเกาพลิกรอดขา นี่ระวังโดนฟานช่อเข้ามาที่หน้าด้วยนี่ใช้ขาเตะนะฟานช่อแล้วแตกแล้วลูกนี้จะซิแตกแน่นอนฟรีคิกลูกนี้ครับสำหรับฟานเกา โอ้ยุ่งลูกนี้ฟานเกา ถึงเวลาแล้วตัวนี้ถามเฉย ฟานเกาลุกขึ้นมาพร้อมที่จะยิงเองลูกนี้ครับนี่จะพ่อลูกนิ่งเราไม่ต้องฟานเกา ต่างคนลงจุดแล้วฟานเกาไหลมาลูกนี้จะพ่อคิดแล้วไหลมาลูกนี้ที่จะปาเท้าสองแพ้ กูนี่แหละ ยังไม่รอดเลย เรียบร้อยโอ้โห บังเลยไงไม่ได้วะ ยังเอาฟังปังรอแล้ว โอ้โห3-0เลยสัสใครต่อใครวะเนี่ย รอเข้าห้องเวที นี่นะฮะเข้าห้องเวที เหลืออะไรล่ะเหลือเชื่อไหลต่อลูกนี้ทันนี่ทันจะมีชันไหลย้อนมาที่ธงลงมาครับหมายเลข11นี่นะธงวัดเพลงงามสวรรค์บ้านบึงใจโยกขวามาใหม่วันนี้ไปมาที่แกตาฟี่ซ้ายย่อมาแล้วทันทัน เสือกเซฟทำที่ประตู โมเมนต์แจ้งเกิดแล้วครับสำหรับทีมชาติไทยโมเมนต์เพื่อรับน้องทันนี่จะเป็นไงกาตี้ขวาปาดตรงนี้แม่ยังเซฟไม่ได้ ขอเอี้ยมหน่อยเฮ้ยเอี้ยม เอาว่าเพที่ผ่านแล้วมึงมาต่อว่ายังไงลูกนี้ก็คนอยู่ที่นนทวัฒน์ นนทวัฒน์รักพิทักษ์วงศ์ครับโยกซ้ายโยกขวาแทงตรงกลางวิทยาลูกนี้กระดาฟีทักลูกนะทักลูกนะได้ไม่ได้มึงจะรับยังไงไอ้น้องไอ้สัส กันดาฟี เฮียเฮียเฮีย 3-1ไปต่อลูกนี้เวลาเหลือเยอะครึ่งชั่วโมงกว่า มึงจะเตะแข่งกับเซเว่นไหนสัตว์24 ชั่วโมงเอาละลูกนี้เล่นมาใหม่พงพันธ์ ตามงโถงลูกนี้ขามงกินที่บอลไหลไหลกันไหลไหลไปแล้วหมูเด็กมาชนทวนแล้วพังพังแล้วไปต่อทางคิดแต่ตามแล้วโลไปโลโล โล โลโล แม่โต จอฟัน ไอ้ตาถามจริงยิงส่ง ถามจริงยิงส่ง ไอ้สัตว์ป่าเสาสองกูรู้ไอ้ยี่เป็นว่าสึกฉลาดเกินออกมาดาบที่ไหนได้เข้าเฉย พัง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  พังพังพัง ลองให้ดีใจไอ้สัตว์ มาไปลูกนี้ แล้วก็ระวังกันด้วยตรงนี้ครับยกมาไปต่อไหวไหมแชมป์มาทางเงาสุดนี้สุพรรษาที่17พชรไหลมาพอชรอ เฮ้ยเขาเพลงไม่ใช่กันเลยวะเงินเพื่อน มึงตีเขาเพลงมึงเลี้ยงเดียวเลยใช่ไหลต่อลูกนี้เทไปเว้ยเว้ยซ้ายไหลมาแบบนี้ครับตีแล้วตีไปเว้ยกันทันนี่เพื่อนหมูเบ็ดหมูเป็นกุศลเอารอหูกำฟันเลยยกขวามาลูกนี้ได้ แทงมาสวยเอาแล้วลูกนี้เลือกเอาไอ้ธงแล้วก็ใหม่ซ้ายยัดเจ้า ประตูเล่น นี่เราพูดถึงเรานี่สมาคมกีฬาเรือพายนะ เรือมังกรและมันโกนทีมชาติไทยมาใหม่ครับธวัฒน์แทงมาลูกนี้เรียบร้อยโอ้เซฟเฉยอ่ะ ไม่ทันลูกนี้ครับเวลากี่ทีไว้ปุ๋ย เหลือ6 ทีให้ทันเว้ยทันเว้ยเร็วๆเว้ยว่าไงไปแล้วไปเลยทันทันเฮียได้ทันแล้วก็ปั๊มโอ้ยโดนเสาไปต่อผ่านเกาผ่านเกาปีซ้ายดูลีลาสเต็ป ดันฟาตรงไหนเนี่ย ฟาตรงนั้นเนี่ย ฟรีคิกตัวนี้ครับชิบหายแล้วฟานเกาอีกแล้วดีนะบอลอยู่ริมเส้น ขอระยะตัวนี้ครับบอลอยู่ที่อยู่โรนัลโดโรนัลโดแบ็คโก นี่เจ้าพ่อลูกนิ่ง
เมื่อยว่ะพี่
ยิงราชการการดีๆตัวนี้นี่แต่พอคิดตามนะเด็กป.6 ตัวนี้นะตัวซอย แม่มีการถกเชือกขึ้นมาเห็นโรงเรียนด้วยนะไอ้สัตว์มึงนี่ร้ายจริง ซอยอยู่มีการถกเชือกมาให้ดูในโรงเรียนไหนไอ้เหี้ยต้นเนี่ยเจ้าพ่อคิดเด็กป.6 นะลงแล้วหัวเด็กที่หาย ไปแล้วลูกนี้เบิ้ลวันทูโอ้คนต่อมีฟาเกาเอ้าไม่เข้าจะมีโอกาสด้วยไปต่อมาทันที ไปทำไมลูกนี้พันแล้วก็ทำนี่ อันนี้ไล่บอลมาโยกขวาเร็ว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 งานลูกนี้ไม่ทันแล้วออกข้างไป 4-1ครับถ้าไล่มา 4-2 สนุกไหลมาเต็มเต็มแต่ลูกนี้ติดเซฟแล้วก็โดนบางละทีเข้าเฉย ไม่เข้าเลยทันแล้วเว้ยทัน เร็วเว้ยเฮ้ย โอ้ แม่ภาคบอลต่อบอลไทยเจอกันมาเลยต่อไป7 ลูกโดนแดด มาเสมอน้ำเงินลูกรอบชิงบาทาไร้เงาโดนนำ 4-1 สงสัยจะโดนแดดอีกรอบหนึ่ง ที่วันที่อะไรวะเนี่ย โอ้สาหน้าเปามาด้วยเห็นที่ผายไปหมดแล้วมาใหม่ลูกนี้ครับธนทันนี่นิรุตเที่ยวไปโรด โยกมาใหม่ตัวนี้ครับแกงแมวเหมียวแกงแมวเหมียวที่อยู่ช่อง7นะในรายการอะไรอ่ะที่มันมีไอ้กิ๊ก ลุงโมกิ๊กเนี่ยเป็นพิธีกรนะ เจพาน่าเจพาน่ามีกิ๊กกินสีแกงแมวเหมียวแต่มาใหม่ลูกนี้แมวเหมียวแมวร้องเหมียวแล้วโอ้โหเซฟชิบหายเลยพักเลยรอบร้องเพลงเดียวไม่สละแต่คอนเนอร์ลูกนี้ปาดมาเรียบร้อยอีกแล้วไหมแล้วก็ดึงมาลูกนี้ยังอยู่ผ่านเกาไปมาแป๊บแป๊บอีกไอ้สัส ดีมากเพื่อน คิดในโรงเรียน มาใหม่พอทลอ แต่ตรงกลางโยกขวาทำนี่แตกตรงกลางนนทวัฒน์ยิงเรียบร้อยโชคดีโอเคไปเข้าไปต่อเวลาตอนนี้เหลืออีก3 นาทีก่อนยังไม่รวมถึงผลบาดเจ็บครับผลบาดเจ็บประมาณ15 นาทีไปกันต่อไปไงลูกนี้มาใหม่พอทลอ360 องศาอันนี้ โอ้โหตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ตอบไม่เข้าด้วยครับ แท็กนิก โอ้มีถ่ายทอดสดด้วยนะฮะ นะได้ดีนะในกีฬานะตอนนี้เพราะว่าแมวมองของมิเกลโรดิโก้ยืนอยู่ข้างๆผมนะฮะไทยH3นี่นะคุยกับมิเกลทุกวันว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีจะเอาไปติดทีมชาติตัวไหนเล่นดีจะพาไปติดทีมชาติชาติไหนชาติหมาอิสระไปต่อลูกนี้ไปมาทางนี้ อันนี้ยกซ้าย มาแล้วเต็มๆมาเดี๋ยวมาได้ เร็ว เร็วเว้ย 4-2 4-2 4-2แล้วตรงนี้ทัชบอล นี่ฮะได้คอนเนอร์ไปต่อเปิดยาวมาแกงแมวเหนียวเฮียแล้วเหนียวเหนียวเหนียวเงาทางนี้แล้วแมวเหนียวเหนียวเงาเงาแล้วไปต่อตรงนี้พอจะรอแทงมาดิวันทูที่ทนเร็วทนเร็วเร็วเร็วไหลตรงนี้ฉีดยาเข้าเลยไปบอลเลย ไปเวลาเฮ้ย4 นาทีกว่าเว้ย เร็วเว้ยไม่ทันแล้วเยียสองดีขึ้น 4-2 แล้ว 4-4 เว้ยอย่าเพิ่งโทษเลยอย่าเพิ่งโทษเลย ไปเร็วเลยถ่วงเวลาไอ้สัตว์ไปเร็วเว้ยไปต่อลูกนี้ทางคิดเข้าเฉยไอ้หลังเทเว้ยเลยครับคุณสินครับไปโดนใครทัดบอลเว้ยบอลเร็ว ว่ายังไงครับประธานเงาอ้าวเรียบร้อยเลย4 วิถูกต้องจานสุดยอดจริงเยี่ยมมากเห็นด้วยไปต่อลูกนี้ไปไง เดี๋ยวระวังเดี๋ยวระวัง ขายของ ขายของวะ ไปต่อลูกนี้ครับ จากนี้ไหลมาหาได้ทันแล้วก็เรียบร้อยที่ร้อยไปเลยเว้ย
มี
ขอเวลานอก โลโล โลโลโล โอ้ยเหี้ยไม้ขาดอะไรสัตว์ โอ้
มีปัญหาคุยอะไรกับลำโพงผมปะเนี่ย
โลโลโล
เฮ้ยหยุดก่อนดิหยุดรอคนภาคก่อนดิ
ลำโพงเซนเจิ้นนี่ กูบอกให้ซื้ออเมริกามึงซื้อเซนเจิ้น
มาเลยมอบแล้ว
เฮ้ยหลานเราก็รอราคาเหมือ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรอคนภาคก่อนรอคนภาคก่อน
โลโลมาแล้ว เวลา1-4-5สกอร์4-3ไอ้แกงแมวเหมียวเลยจะมาแล้วเว้ย มอบแล้ววะ มามอบไปเป็นเคส โลโล เอ็กโคน้อยลงหน่อยวะดีแล้วดีแล้วใจ เอาแล้วเว้ย ว่ายังไง4-3ไปต่อลูกนี้ แทงมาลูกชงลูกไปมาพอชลอปาดมาเลยเร็วยิง มันมีใครอยู่หน้าโอเคไปเร็วเวลาไหลไอ้ตี้ไอ้สัตว์เร็ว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  ชาคิดมึงอย่าช้าลงไปเรือแล้วเว้ยไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยไปต่อไปทางไรเงาสมามแห่งความบันเทิง แล้วก็เฮียแล้ว ยังอยู่ไปต่อว่ายังไงลูกนี้คอนเดอร์เร็ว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 เปิดมาลูกนี้ออกไปเลยไปเลยพี่รุ่นกัดดาฟี่กัดดาฟี่แล้วก็เรียบโอ้โหสัตว์เอ็กซ์มึงอย่างเฮียแล้วเนี่ยเพชรดีกี้แล้วทัชบอลในจังหวะสุดท้ายครับ จานโดนใครโดนน้ำเงินไปต่อเลยมาไงพอจะรอโดนแทงแล้วก็ ไม่แล้วก็ไปเร็ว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 เฮ้ยเร็วเว้ยเร็ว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 ยังอยู่ชัวร์เรียบ ยังอยู่ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเฮ้ยชนะได้เลยเว้ย30 วิเว้ยเฮ้ยเร็วเว้ยเฮ้ยเร็ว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 ผีเนี่ยผีกันโกบุรีผีโกบุรีผีอะไรผีโกบุรีเร็ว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 ไปฟังอาจารย์แล้วก็เร็ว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 ไปเอาเร็วเร็วทำไม่ทันเร็ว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 ไปไปนี่ออกข้างเว้ย20 วิเว้ยออกข้างวะอาจารย์ ออกเงินโอเคเขียวได้พอแล้ว พอแล้วไม่นะ ดีมากไอ้สัตว์เข้าไปเฮียเลยลูกนี้กูบอกพอแล้วจุดโทษจุดโทษจุดโทษไปให้รู้จุดเวลาเลยให้ไปเร็วด้วย เฮ้ยเร็วเว้ย เร็ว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 ทันไหมล่ะแล้วก็หมดเวลาเฮ้ย จุดโทษเว้ย
ปาร์คมารับหน่อย
ไอ้เหี้ยเกาได้1,000แล้วเราเกาเพื่อน มึงรอไป1,000กูรู้ จุดโทษ ภาคเอียง ภาคเอียงเหี้ยอะไรกูเชียร์เงินเว้ย
รู้ว่าเล่นอะไร
ไปจุดโทษ
ปาร์ตี้รู้เลยเล่นอะไรฮะ
นะ ยิงสามคน
รู้เลยเล่นอะไร
ยิงสามคน
คุณป๊อก VIP
ไอสัตว์ มึงได้กูไป2,000มึงยังมาพูด
จุดโทษ3 คนนะฮะนัดชิงจุดโทษ3คนนะฮะ
สามคนเหรอ
จุดโทษนัดชิง3คนนะฮะ
ยิงกี่คนยิงสามคน
มีอะไรอย่าเถียงคุณป๊อก VIP นะฮะ
อย่า
หลังจากเกมนี้นะคุณป๊อกได้อัปเกรดเป็นไฮโซแล้วนะฮะเมืองไทยนะฮะ พร้อมกับ อาจารย์ดำเตาปูนนะฮะและนันเลเวนซินนะฮะขอผู้ติดตามนะฮะ
ไม่ทำ
วันนี้เราได้ไปป่วนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วนะฮะ
ไอ้ต้น ไอ้เดี๋ยวดูอย่าเพิ่งยิงดู อย่าเพิ่งยิงไอ้ต้นเขาบอกมีราคาเปล่า
มีนะฮะ
500ไปลุงแถวแก้หน่อย
เลบางแรกนะฮะ
500 500
อ้าวมาเอาอย่าเพิ่ง
500 500 500
เตะ
500 500ขอเล่น500เอาป่ะเอาโอเค
ยังไง ลูกโทษก็เล่นได้นะ ยังไง
500จานพอแล้วจาน
ยังไง
500เขาเล่น 500
เอาแล้วเอามา น้ำเงินใครเล่น1,000ใครอยากเล่นเขียว1,000ว่ามา
มีเขียวไหมเขามีน้ำเหมือนเงินมีอีกอะไรเอาเปล่า
ว่าไง ว่าไง
มีใครเอาไหม
ว่าไง
ไม่มีไป500พอ
โอเคตามไป
ได้ 500 เข้าครับ
ตัวนี้มันนิ่งจริง จุกจิกจุกจิกนะ
ใครนะ
จุกจิกจุกจิกนะไอ้ตัวนี้
ไอ้เจ้าแม่งแดกทั้งวันเลย
โอ้โหดูแล้วเอาใครไม่เอาไอ้เด็กเหี้ยมาเล่น
ใคร
เอาไอ้เด็กเหี้ยมายิง
ใครวะ
ไอ้เด็กนรก
โอ้ยทันแล้วก็ทันนี่อ่ะ
แม่ นี่นะไอ้เหี้ยนี่นะเป็นตัวเล่นดีที่สุดนะแต่อยู่ทีมไหนหัวหน้าตายหมด
เบอร์3เลยนะ
นะ ผมเคยพูดผิดไหม
โอ้ย
ผมเคยพูดผิดไหม
ไอตัวจัดงาน
ผมพูดผิดไหม
ไอสักกลินดาวร้ายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย นี่นะไม่ธรรมดาได้ทันนี่ผมบอกให้
โอ้
สุดยอดเลยนี่นะโรเบโตอะไรนะ
โรเบโตกาฟัน
กาฟัน
โรเบโตกาฟัน
แม่ตะกี้ผมเห็นเลยนะตั้งใจยิงเสาสองเลยนะหลอกประตูนะ
ลูกที่ได้ประตูเหรอ
โอ้โหนี่ตั้งใจ
ตั้งใจยิง
ง้างมาอยุธยา
ตั้งใจยิง
สุดยอด
โอเคอยากเอา
เฮ้ยตะกี้เรายังแซวทันนี่เลย
นี่แซวได้ไหม
ได้ดิ
โรเบโต
เอาถูกต้องสนามเราเป็นสนามที่เยี่ยที่สุดพิธีกร มารยาทก็ไม่มี
เหี้ยมาก
เยี่ยมากเขายิงจุดโทษเราเป็นไงต่อสนใจไหม
ไม่สนใจต่อยแม่ง
อ้าวยิงต่อไป
โอ้โห
นี่แหละนักเตะระดับโลกมันต้องนิ่ง
ฟรีคิกยังยิงเข้าน้ำภาษาอะไรก็จุดโทษแล้วนี่ดูท่า
มันต้องนิ่ง นี
มึงทำเหี้ยอะไรวะต้น
่
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอยู่ไหน
วายประจันหนีเหี้ย
มึงไหว้พระจันทร์ไล่สัตว์หัวกลมแตกไล่เหี้ยมึงไหว้พระจันทร์ไล่สัตว์
แล้วตัวนี้ไงแจ็คเน่าเหี่ยวเงี้ยวเงี้ยวโอ้โห
พอจะรอ
เกือบเสร็จ
ต่อลมหายใจ
เกือบเสร็จ
คนสุดท้ายวิทยา
นี่เชื่อผมอยู่อย่างไหมคุณป๊อก
ว่า
นี่แหละไอ้พวกนักเตะที่ใส่รองเท้าสีส้นตีนอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห
สีอะไรครับ
นี่นะฮะ
สีอะไรนะ
สีชมพูอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
มักจะ
ผมเห็นชิปหายมาเยอะแล้วโอ้โหยิ่งงายิ่งขางางอย่างนี้นี่ใช่เลย
โอเค นี่แหละ
ไอเด็กเพิ่งขึ้นมา นี่แหละมันจะโนยเต็มเนี่ยแหละยับยั้งดูดิแม่มีจับหัวด้วย
เอาแล้ววะ
ไม่สนใจเอาไงต่อไปต่อ
ไปแล้ว อุ้ย ได้แชมป์ด้วยได้ตังค์ด้วย
จบแล้ว เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหฟันเก่า
หน้าหล่อนะ ไม่หวั่นไหวกับเสียงอะไร
นี่แหละฮะสมาธิต้องมา
สุดยอดแล้วนะ
เตะสนามนี้เราจะเก่งแล้วสมาธิต้องสูงด้วย
และคุณปอครับ
ครับผม
ศุกร์หรรษานี้
นะ
จากยุทธภพได้แก่
ได้แก่ โรเบโต
เกาฟัน
ฟันเกา
มือให้กับทีมอะไรนะ
ฟันเกาครับ
ฟันเกานะฮะ
โอเคฮะ
ต่อโอสถนะหรือต่อโอสถนะ
ใช่ครับผมไม่ได้ต่อสดแล้ว
ถ้าต่อโอสถแล้วลองเทลงไหม
ลืม โอ้
แม่นะฮะ
ได้แชมป์แล้วนะพันเตาแล้วได้เงินไปรวมอีก 1,500 โอ้ในเกม 1,100 จุดโทษอีก500แจกบอลพันอีก 1,600 3,000 กว่าแล้วเอ้ยอะไรวะ
อะไรนะ
อะไรวะ จะได้ถุงเท้าเปล่า
ถุงเท้า
เท้าเหรอ
นี่มึงอยากได้ถุงเท้ามึงชนคานก่อน
มึงชนคานมาไปเลยเจ้